ยกน้ำหนักปากน้ำโพเกมแข่งขันกันเป็นวันสุดท้ายประกิตทองสังจอมพลังเจ้าของเหรียญเงินอาเซียนพาราเกมคว้าเหรียญทองส่งท้ายให้จังหวัดชลบุรี ยกน้ำหนักกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสี่ ปากน้ำโพเกมส์ชิงชัยกันเป็นวันสุดท้ายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมบุคคลชายประกิตทองสังเจ้าของเหรียญเงินอาเซียนพาราเกมส์และเป็นแชมป์เก่าจากสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรียกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมคว้าเหรียญทองไปตามความคาดหมายส่วนรุ่นน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศเกิดพลิกล็อกเมื่อทศพลโห่พันธ์จอมพลังจากสุโขทัยยกครั้งที่สามได้ เก้าสิบห้า กิโลกรัมเท่ากับคุณากรพันชุมเสนจากชลบุรีซึ่งยกไปเพียงสองครั้งและในครั้งสุดท้ายคุณากรเรียกน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมแต่ยกไม่ผ่านทำให้มีสถิติ เก้าสิบห้า กิโลกรัมเท่ากันทศพลน้ำหนักตัวน้อยกว่าคว้าเหรียญทองแรกให้กีฬายกน้ำหนักจังหวัดสุโขทัย หลังจากยกน้ำหนักแข่งกันมา สาม วันชิงกัน สิบสาม เหรียญทองจอมพลังทั้งชายและหญิงจากเมืองหลวงกรุงเทพมหานครคว้าเหรียญทองมากสุด ห้า เหรียญทอง นายนพดลแก้วประพันธ์ประธานกีฬายกน้ำหนักคนพิการแห่งประเทศไทยบอกว่าผลงานในปากน้ำโพเกมส์จอมพลังพัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะแต่ยังขาดนักกีฬาหน้าใหม่ๆที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ซึ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆ
กีฬายกน้ำหนักเนี่ยเป็นกีฬาที่ คนที่จะเข้ามาเล่นแข่งขันเนี่ยมันต้องมีโค้ช ต้องมีอุปกรณ์ไม่มีโค้ชไม่มีคนช่วย save เหล็กไม่มีคนคนช่วยดูแลเนี่ยเด็กเด็กเล่นคนเดียวไม่ได้เหมือนเปตองเล่นคนเดียวได้ใช่ไหมแต่นี่เล่นไม่ได้ต้องมีคนนั้นในต่างจังหวัดเนี่ยเรายัง เรายังมาหาผู้ฝึกสอนหาคนสนับสนุนเนี่ย ไม่เหมือนคนยกน้ำหนักปกติใช่ไหมมัน
ว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์วันสุดท้ายเช่นกันฟรีสไตล์ สี่ร้อย เมตร เอส สิบห้า พิการหูปิยพงษ์โกนศักดิ์จากเชียงใหม่ว่ายนำเดี่ยวทำเวลา หก นาที ศูนย์เก้าจุดเก้าสอง วินาทีคว้าเหรียญทองเพิ่มให้เชียงใหม่ เหรียญเงินสุทธาฉันทเลิกพดุงเพื่อนร่วมทีมเวลา หก นาที สี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ วินาทีและเด่นคำแหงจากนครสวรรค์เจ้าภาพคว้าเหรียญทองแดงเวลา เจ็ด นาที สามสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง วินาทีกรีฑาที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ผลัด สี่คูณร้อย เมตรชายพิการทางตา ที สิบเอ็ด ถึง ที สิบสาม ทีมลมกรดจากนครราชสีมาประกอบด้วยจักรวาลเปรมฤดีชัยศักดิ์อนุวัฒน์ศรีดาวงศ์อภิชาดาทองและวีรวัฒน์ชัยนนท์ช่วยกันวิ่งทำเวลา สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า วินาทีคว้าเหรียญทองไปครอง เหรียญเงินเป็นของทีมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเวลา ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีและเหรียญทองแดงเป็นของจังหวัดนนทบุรีเวลา ห้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด วินาที วีลแชร์เทนนิสบุคคลหญิงรอบชิงชนะเลิศสาครขันธสิทธิ์จากสมาคมกีฬาแห่งกรุงเทพมหานครเจ้าของสองเหรียญทองเอเชียนพาราเกมส์ปี สองพันสิบสี่ และเป็นแชมป์เก่ารายการนี้ ย้ำแค้นหัวชนะคู่ปรับเก่าวนิธาอินทนินจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนนทบุรีไป หกต่อศูนย์ ทั้งสองเซตป้องกันแชมป์ได้อีกสมัย สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพชัยวัฒน์เหมัทพะรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์